การก่ออุบัติเหตุของคนงานเกิดจากอะไรได้บ้าง กับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วกับสาระด้านความปลอดภัยนะครับ ในบทความนี้ ผมจะพาท่านไปทำความรู้จักนะครับ หรือเรียนรู้นะครับ การก่ออุบัติเหตุของคนงานนะครับ มีวัดมีสาเหตุมาจากอะไรได้บ้างนะครับ เพื่อจะได้ ป้องกันนะครับ ไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นนะครับ การเกิดอุบัติเหตุนะครับ ที่สำคัญอันดับแรกๆนะครับ ล้วนมีสาเหตุมาจากคนนะครับ มาจากคนทั้งนั้นเลยนะ ซึ่งปัจจัยหลากหลายประการ อันได้แก่ความ ไม่ใส่ใจในการทำงาน หรือความที่ไม่มีความรู้ที่เพียงพอในการทำงานนะครับ อุบัติเหตุจากเครื่องจักรหรืออะไรเงี้ย มันก็จะรองลงมา แต่อันดับแรกๆอยู่ที่คนล้วนๆนะครับ ซึ่งถ้าแก้ที่คนได้หรือจัดการที่คนได้นะครับ ก็จะทำให้การเกิดอุบัติเหตุลดน้อยลงนะครับ อุบัติเหตุที่สำคัญเกิดจากอะไรนะครับ หนึ่ง การขาดความรู้ที่สำคัญในการทำงานนะครับ ความรู้ที่สำคัญในการทำงานเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง นะครับ ในการ ทำงานแต่ละขั้นตอนนะครับ เราต้องรู้ว่าการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรนะครับ มีความรู้ อะไรที่ควรระมัดระวังบ้าง แล้วอะไรที่ ควรใส่ใจนะครับ ในแต่ละขั้นตอนการทำงาน คือเราต้องรู้อะ เพราะว่าถ้าพลาดไปนะครับ หรือลืมบางขั้นตอนไป นะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุ ร้ายแรงเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะว่าการทำงาน นะครับ กับเครื่องจักรก็ดีหรือกับ เอ่อ หรือกับอย่างอื่นก็ดีเนี่ยนะครับ มันทำให้ คุณ อาจจะเกิด อุบัติเหตุหากคุณไม่มีความรู้ที่เพียงพอนะครับ อย่างเช่น ในการ เอ่อ เรียกว่าอะไรอ่ะ ในการเอาวัสดุอุปกรณ์นะครับ นะใส่ไปในเครื่องจักร แบบเนี้ย ถ้าคุณไม่ระมัดระวังหรือขาดสตินะครับ หรือคุณไม่มีอุปกรณ์ safty ในการทำงานณขณะนั้น นะครับ มันอาจจะพลาดนะ เกิดอุบัติเหตุถึงขั้นเสียอวัยวะสำคัญก็ได้นะ เพราะนั้นการขาดความรู้เนี่ย ในการทำงาน เป็นเรื่องที่สำคัญ สอง การขาดความรู้ด้านความปลอดภัยในการทำงานนะครับ นอกจากความรู้ในการ ปฏิบัติงานนะครับ แต่ละขั้นตอนแล้ว ความปลอดภัยในการทำงานนะครับ เป็นสิ่งที่ต้องรู้ อย่างยิ่งและห้ามละเลยนะครับคุณต้องรู้ก่อนว่าอุปกรณ์ หรือเครื่องจักรที่คุณกำลังทำงานด้วยเนี่ย มันสามารถเกิดอุบัติเหตุอะไรได้บ้างนะครับและสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องระมัดระวังอย่าให้เกิดสิ่งเหล่านั้นรวมไปถึงการสวมใส่อุปกรณ์ safety ทุกครั้ง คืออย่ามองว่าคุณทำงานกับเครื่องจักรนี้มาเป็นหลายหลายปีแล้วคุณชำนาญ จนละเลยความปลอดภัย เป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งเพราะนั้นต้องระมัดระวังเสมอ สาม การไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบในการทำงานนะครับกฎระเบียบถูกวางไว้เพื่อความปลอดภัยของตัวคุณเอง ถ้าคุณขาด การไม่ ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับ ข้ามขั้นตอน บางทีมันจะส่งผลให้คุณเกิดอุบัติเหตุได้ สี่ ความไม่รู้เรื่องระบบงานและการทำงานนะครับ การควบคุมเครื่องจักรเนี่ยมันต้องมีขั้นตอนหรือรายละเอียดหรือ การทำงานนะครับที่แยกย่อยไปเพราะนั้นต้องรู้ระบบงานเหล่านั้นนะครับ อย่างแม่นยำนะไม่งั้นพลาดแล้วเกิดอุบัติเหตุได้ ห้า ความคึกคะนองในการทำงานนะครับอาจจะทำให้เกิด ความผิดพลาดและการเกิดอุบัติเหตุได้นะครับความคึกคะนองรวมไปถึงการไม่มีสมาธิด้วยนะคุยกันขณะที่กำลัง ใช้เครื่องจักร หรือกำลัง ทำงานกับเครื่องจักรสมาธิมันไม่จดจ่ออยู่กับเนื้องานเหล่านั้นมันกลายเป็นว่าไปจดจ่ออยู่กับการคุยกับคนข้างๆนะครับ หรือการคุยโทรศัพท์หรือหรืออะไรก็ตามที่มันดึงสมาธิคุณไปออกจากงาน มันทำให้ อาจเกิดอุบัติเหตุได้และก็ มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ อาจถึงขั้นเสียอวัยวะและเสียชีวิตได้เพราะนั้นระมัดระวังด้วย หกความรีบร้อนนะครับในการทำงานเนี่ย โดยเฉพาะงานที่ละเอียด งานที่อยู่กับเครื่องจักรที่อันตราย อาศัยความรีบร้อนไม่ได้ต้องไปทีละขั้นทีละสเต็ป นะครับเจ็ดการขาดการวิเคราะห์ปัญหาและการประเมินสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ นะ ต้องดูด้วยว่า ปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น ควรทำอย่างไร ปัญหาเครื่องจักรชำรุดนะครับต้องประเมินสถานการณ์ให้ถูกว่า เมื่อมันชำรุดตรงจุดๆนี้ อย่าเพิ่งไปใช้ต่อมันแจ้งจอปอแจ้งหัวหน้างาน ให้ทำการแก้ไขอย่าดันทุรังไปใช้โดยมองว่ามันก็ใช้ได้นี่นะครับต้องระมัดระวังอย่างนี้ แปดความอยากรู้อยากเห็นนะครับจึงอยากทดจะทดลองจนไม่คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ก็ระมัดระวังด้วยเรื่อง อยากรู้อยากเห็นอยากที่จะทดลองแบบอื่นที่ไม่ใช่เป็นไปตามขั้นตอนที่เขาวางไว้ มันอาจจะเกิดปัญหาได้นะเพราะขั้นตอนที่ เขาวางไว้เป็น step เนี่ย มันถูกออกแบบมาแล้วว่าไอ้ step พวกเนี้ย มันจะช่วยให้คุณทำงานได้ ปลอดภัย นะครับแล้ว เป็นไปตามวัตถุประสงค์ นะถ้าข้าม step หรือข้ามขั้นตอนหรือ หรือไปทำอย่างอื่นนะที่ไม่ใช่ตาม step มันก็อาจจะเกิดปัญหาได้ นะครับวิธีการสร้างความปลอดภัยอ่าเรามาดูกัน หนึ่ง การกำหนดกฎระเบียบการลงโทษในกรณีที่พนักงานไม่ปฏิบัติตาม นะครับอาจจะเป็นตั้งแต่การตักเตือนการพักงานไปจนถึงการไล่ออกนะครับการกำหนดกฎระเบียบเหล่านี้เราอย่ามองว่า นายจ้าง เข้มงวด นะหรือนายจ้างเคี่ยวอย่าไปมองอย่างนั้นกฎระเบียบทุกข้อ ถูก ออกแบบมานะครับช่วย save เรา นะไม่ให้ เกิดอันตรายนะไม่ให้เกิดอันตรายเกิดขึ้น นะหรือเกิดอันตรายน้อยที่สุดนะครับ เมื่อเกิดอันตรายแล้วจะ ไม่สูญเสียอวัยวะนะครับหรือบาดเจ็บน้อยที่สุดคือถูกคิดมาแล้วอะว่าอันนี้ปลอดภัยมากที่สุดแล้วเพราะนั้นเขาถึงกำหนดกฎระเบียบมาเพราะนั้นเราปฏิบัติตามกฎระเบียบเถอะ สอง การให้เพื่อนร่วมงานด้วยด้วยการช่วยกันสังเกตการและก็คอยตักเตือนนะครับคือเราเป็นเพื่อนร่วมงานหรือทำงานที่มากกว่าสองคนก็ต้องช่วยสังเกตสังกาแล้วก็ตักเตือนเพื่อนถ้าเพื่อนออกนอกลู่นอกทางนะครับตักเตือนแล้วไม่ฟังก็ต้องแจ้งหัวหน้างานเพื่อให้เขาเข้ามานะครับช่วยตักเตือนหรือมาพูดคุยว่าเกิดปัญหาอะไรจึงทำแบบนี้จึงทำผิดแบบนั้น นะครับ เพราะการช่วยสังเกต หรือช่วยตักเตือนนะครับเป็นการปรามก่อนที่จะเกิดอะไรที่ร้ายแรงลาม ลุกลามเกิดขึ้นนะ สาม การให้รางวัลพนักงานที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างถูกต้องนะครับเพื่อเป็นแรงจูงใจที่สำคัญให้พนักงานคนอื่นๆได้ปฏิบัติตามนะครับ การให้รางวัลเนี่ยเป็นสิ่ง หนึ่งนะครับที่ทำให้ พนักงานเนี่ย นะ รู้สึกว่าการที่ปฏิบัติตามอย่างถูกต้องเนี่ย มันทำให้เขาได้รับการชมเชยนะหรือได้รับรางวัลอะไรสักอย่างนะเป็นการเป็นแรงจูงใจอ่ะ อย่างหนึ่งเพราะว่า ถามว่าไอ้สิ่งที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบเนี่ยมันเป็นพื้นฐานนะ คือต้องบอกก่อนว่าพวกนี้มันเป็นพื้นฐานที่สำคัญ นะครับในการทำงานอยู่แล้ว แต่แน่นอนนะไอ้รางวัลมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เพิ่มความจูงใจในการปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดมากยิ่งขึ้น นะมันก็เลยต้องเอามาประกอบ ปรับใช้ นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีส่วนช่วยได้ด้วยเช่นกันนะครับ สนับสนุนข้อมูลโดยบริษัท พี ดี เอส International ประเทศไทยจำกัดนะครับเว็บไซต์ พี ดี เอส ไทยแลนด์ ดอท คอม ผู้จัดจำหน่ายอุปกรณ์ safety และอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลทุกประเภทนะครับสามารถเข้ามาชมสินค้านะครับ ด้านอุปกรณ์ safety ได้เลยนะที่เว็บไซต์ดังกล่าวนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าการก่ออุบัติเหตุของ การทำงานต่างๆนะครับ อันดับแรกส่วนใหญ่มาจากคนทั้งนั้นเพราะนั้นถ้าเราทุกคนนะครับมันกวดขัน ทั้งหัวหน้างานเองมันกวดขัน ผู้ปฏิบัติงานภายใต้สังกัดนะครับ ให้คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นอันดับแรกนะครับ กวดขัน วางกฎนะครับก็จะช่วยลดทอนปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ได้ไม่มากก็น้อยแล้วก็อาจจะได้เยอะด้วยเพราะนั้น ช่วยๆกันนะครับ เพราะทุกอย่างที่ทำมาก็เพื่อความปลอดภัยของตัวพนักงานเองนะครับความปลอดภัยของ การทำงานเองนะครับจะได้ไม่มีปัญหา เพราะหลักๆใจความการเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุจากด้านใดย่อมส่งผลกระทบมหาศาลนะครับทั้งตัวคุณ ทั้งเพื่อนร่วมงานเองด้วยนะเพราะนั้นถ้าไม่อยากให้เกิดเหล่าสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นก็ปฏิบัติตามกฎระเบียบนะครับ